ลานะคะไปทำบุญกับผู้ที่วายชนเราก็จะไปนะคะอธิษฐานจิตให้นะคะผู้วายชนนั้นไปสุคตินะคะโลกสวรรค์นะจะดีกว่าไหมถ้าเรารู้กลไกในทางนะคะในทางวิทยาศาสตร์ของสภาวะจิตวิญญาณหรือจิตใจของเรานะคะว่าเรามีในเรื่องราวของการนะคะที่สลักโปรแกรมฝังนะคะในเรื่องราวความรู้สึกนึกคิดนะคะให้กับจิตด้วยตัวเราเอง นะคะและเราก็เลือกได้ซะด้วยว่าเราจะนะคะนำในเรื่องโปรแกรมนะคะหรือนะคะความรู้สึกที่คิดด้านดีหรือไม่ดีให้กับตัวเราได้นี่คือยุคนี้ที่เราต้องรู้นะคะมันหมดยุคที่เราจะนะคะเลิกหลับหูหลับตาแกล้งไม่รู้ในเรื่องราวว่าเราคือผู้โปรแกรมนะคะชะตาชีวิตของตัวเราเองได้ เพื่อบั้นปลายสุดท้ายที่นะคะเราจะต้องอำลาโลกใบนี้มันก็จะได้มี